ขั้นตอนการเตรียมเชื้อเห็ดฟางสำหรับจะเอาไปเพาะนะคะ
อันนี้ก็เชื้อเห็ดของเราค่ะ ภาชนะที่ใส่ก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ ฉีกถุงนิดนึง นะคะ ตรงนี้ก็ออกนะคะเชื้อใยขาวๆลงถึงก้นถุงแสดงว่าใช้ได้ค่ะ เราก็ถ้าใครมีฝาพัดลมเก่านะคะล้างให้สะอาดเราก็เอามา อ่าเขาเรียกว่าอะไรมาใส่เนาะ อันนี้เราจะยีเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเพราะว่าเพื่ออะไรเพราะว่าเพื่อ เป็นการกระตุ้นเนาะ มันจะได้เดิน ใยมันจะได้เดินได้ดี ชิ้นเล็กๆเลยค่ะ หนึ่งถุง เราใช้อาหารเสริมของเชื้อเห็ดฟางประมาณ หนึ่งกำมือหรือว่าสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เวลาเรายีเสร็จเนาะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็เอามาผสมคลุกเคล้ากันนะคะหรือว่าบางคนไม่มีก็อาจจะใช้เป็นลำนะคะหรือว่าแป้งแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะนะคะเอามาคลุก เพื่อเป็นอาหารของเชื้อเห็ดนะคะใยมันจะได้เดิน เร็วขึ้น
เชื้อเห็ดหนึ่งถุงเราใช้สำหรับหนึ่งตะกร้านะคะ เวลาเราคลุกเคล้าผสมเสร็จแล้วเราก็แบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ เพราะว่าตะกร้าหนึ่งเราจะทำเป็นสี่ชั้นค่ะ
นะคะอาหารเสริม อาหารของเชื้อเห็ดค่ะ อ่าเขาบอกว่าถุงหนึ่งได้ประมาณ สิบสองก้อนนะคะเราก็ใส่ประมาณก้อนหนึ่งก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่ากำกำมือหนึ่งนะคะ เราจะหยิบกำมือหนึ่งเลยค่ะ โรยค่ะ โรยรอบเลยค่ะ เสร็จ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ เอาถุงพลาสติกมาปิดไว้นะคะ อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ นี่ก็คือเสร็จขั้นตอนของการเตรียมเชื้อเห็ดสำหรับเพาะค่ะ